รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทักทายค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการแวะเที่ยวค่ะวันนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าสวัสดียามเช้าเช้านี้ที่พิดโลกค่ะ อ้อมพร้อมทีมงานนะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวฟินๆแบบคนพิดโลกกัน ว่ายามเช้าคนพิดโลกเขาไปที่ไหนไปกินอะไรนะคะ วันนี้ทั้งเที่ยวทั้งกินรับรองฟินแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปเที่ยวกันไปพบกับไกด์ของเราวันนี้กันก่อนเลยค่ะ ไปเลย วันนี้นะคะ คุณผู้ชมที่ชมรายการแวะเที่ยวของเราอยู่ทั่วทั้งประเทศจะได้เห็นมุมมองแง่คิดดีๆ
ครับ
ในตลาดใต้ เพราะว่ามาเที่ยวอย่างเดียวนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้เห็นแค่บรรยากาศ แต่วันนี้คือต้องบอกว่ามีนักวิจัยสองท่านเป็นไกด์พาเรานำเที่ยวนะคะ และสิ่งสำคัญคืออาจารย์ใหม่อยู่ในแวดวงการท่องเที่ยวของพิษณุโลก อาจารย์ใหม่ต้องมองเห็นแน่นอนว่าที่นี่มีดีจนสามารถส่งเสริมเป็นที่ท่องเที่ยวได้นะคะ จุดนี้เป็นจุดแรกใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ตรงนี้เป็นจุดแรกครับ
คืออะไรคะตรงนี้
ตรงนี้เป็นโรงงิ้วนะครับนะ ตรงนี้โรงงิ้วเก่า
อือหือ
จริงๆเนี่ยเขาก็กำลังอาจจะปรับปรุงนะครับ จริงๆโรงงิ้วเนี่ยจะใช้ในพื้นที่ตรงนี้จะใช้ทั้งแสดงงิ้วนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆของศาลเจ้ากุนเถากง
ว้าว
นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นย่านชุมชน
อา
จีน ย่านการค้าที่ติดริมแม่น้ำ จริงๆผมทำงานวิจัยมาตั้งแต่ปี หกสอง หกสี่ จนปัจจุบัน
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยก็คือย่านเก่าเล่าเรื่องเราเลยนำบุคคลสำคัญที่
เคยสัมภาษณ์เอาไว้ใช่ไหมคะอา
เคยสัมภาษณ์เอาไว้ทั้งเป็นประมาณหนึ่งร้อยคน สามารถดูได้ใน YouTube
อา
นะครับ แล้วก็มาดูที่นี่นะครับแล้วก็เราเก็บข้อมูลความทรงจำของคนในพื้นที่นะครับนะว่า
อืมอืม
เขาจำอะไรได้บ้าง
นี่มีคุณค่าต่อจิตใจคนนะอาจารย์
มากครับนะและอย่างหนึ่งคือที่สำคัญคือเราเก็บข้อมูลเรื่องตัวอาคาร
เออ จริง โอ้โฮ
นะครับเหตุผลที่เราเก็บอาคารเนี่ยเพราะว่าอาคารที่นี่เนี่ยนะครับ พื้นที่เป็นที่รับทราบกันว่าวันที่สองมกราคม
ค่ะ อือฮึ
สองพันห้าร้อยเนี่ยคือเกิดไฟไหม้
ใช่
ทั้งเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จึงเป็นเหมือนตึกที่เป็น มีอายุราวหกสิบกว่าปี
โอ้โฮ
แต่ว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์ก็คือว่ามันไม่ได้สูงเหมือนที่อื่น
ใช่ ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมของมันเนี่ยมันก็จะเห็นแบบเท่าๆกันจากข้อมูลนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามเนี่ยก็คือ
ค่ะ
มีคนจีนมาผูกปี้นะครับหรือขึ้นทะเบียนกับ สยามประเทศเราเนี่ยก็คือถึง
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง คน
เยอะ
นะครับในสมัยรัชกาลที่สามถือว่า มีคนจีนเป็นมากเป็นอันดับสี่ของประเทศไทยรัชกาลที่ห้าจะเสด็จเนี่ย ท่านทำแผนที่เอาไว้ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นตลาดตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่
อืม
ดังนั้นเนี่ยตลาดใต้เนี่ยก็จะเป็นตลาดที่มีอายุร้อยกว่าปี
โว้
อ่าอันนี้คือเสน่ห์ที่ที่แบบยังคงมีอยู่แต่คนอ่ะไม่รู้
ค่ะ อา
นะครับ
วันนี้คุณผู้ชมจะได้รู้สิ่งที่ไม่รู้ในรายการของเราแน่นอนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งนี้อยู่ เดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปศาลเจ้าพ่อเสือกันต่อค่ะ
ครับผม
ตรงนี้มีเรื่องเล่าอะไรที่หลายคนยังไม่รู้บ้างคะอาจารย์
ตรงนี้ศาลเจ้าปุนเถากงนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
อือฮึ
ศาลเจ้าปุนเถากงก็ถือว่าเป็นศาลเจ้าที่นะครับอย่างคนจีนเองเนี่ยเขาว่าแต่ละชุมชนก็จะมี เรียกว่าเป็นศาลเจ้าประจำหมู่บ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ
เป็นปุนเถากงนะครับ
อา
แต่ว่าพอคนจีนเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงก็เลยต้องมีตี่จูเอียะ
อืม อา
นะครับแต่จริงๆอันนี้ถือว่าเป็นสาขาสองนะครับ
ว้าว
สาขาแรกจริงๆคนจีนเนี่ยอยู่ที่วังส้มซ่า
อ๋อ
แต่ตรงนั้นจะเรียกว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมแต่ว่ามีองค์ปุนเถากง
อืม อา
นะครับนะก็อันนี้ก็คือสร้างขึ้นมาตั้งแต่ ในอดีตเลยนะครับอันนี้ก็คือถือว่า ทุกคนเนี่ย ก็จะมาสักการะที่นี่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตรงนี้เป็นศาลเจ้าสำหรับ
อือฮึ
ชุมชนชาวจีนแต้จิ๋ว
อืม
พิษโลกเรามีจีนแต้จิ๋วไหหลำแล้วก็ฮากานะฮะหรือจีนแคระอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อะฮะ
เอ่อมากอ่าที่สำคัญที่สุดคือศาลเจ้าจะหันหน้านะครับไปให้กับตลาด
แม่ใช
นะครับที่สำคัญคือเหมือนกับให้ให้คนตลาดเนี่ยมองเข้ามาแล้วก็ขอพรได้
่ โอ
อันนี้อัน้นี้คือเป็นสิ่งที่เอ่อมีอยู่เกือบทุกพื้นที่ลักษณะอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ภานุค่ะ ตรงนี้คือยังเหมือนสมัยเราเป็นเด็กๆไหม feel ยังเป็นแบบ mood and tone เดียวกันไหมคะอาจารย์
อ๋อก็ก็จะมีการพัฒนาบ้างเนาะ
อา
แล้วก็มีการบูรณะใหม่แล้วก็ที่เอ่อเพิ่มขึ้นมาคือศาลเจ้าพ่อเสือ
ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูศาลเจ้าพ่อเสือกันนะครับ
อ๋อ ไป ได้ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ตรงนี้มีเรื่องราวเรื่องเล่าอะไรบ้างคะอาจารย์
จริงๆอ่าศาลเจ้าพ่อเสือตรงเนี้ยคืออ่าศาลเจ้าบุญตะกงเนี่ยซื้อที่ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างอ่าตัวเราเอี๊ยะนะครับหรือว่าอ่าสอ่าพ่อเสือเนี่ยนะครับศาลเจ้าพ่อเสือตั้งแต่ปี
อา อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบ
อื
นะครับเพิ่งสร้างไม่นานนี้เองแต่ว่าเอ่อตรงเนี้ยถ้าเปรียบเทียบก็คือเรียกว่าเอ่อเหมือนเป็นคนที่เป็นสายมูหน่อยๆอ่าจะมาขอพร
ม ค่ะ อา คนต้องมาเยอะแน่เลยค่ะอาจารย์
ใช่ครับโดยเฉพาะเรื่องการงานมีคนมาตรงเนี้ยเยอะ
ว้าว
ใช่ฮะ
ถ้างั้นเราเข้าไปขอขอพรกันก่อนไหมคะ
ได้ครับ
คุณผู้ชมตามมาค่ะ ขอพรด้วยกันที่นี่เด่นเรื่องหน้าที่การงานนะอา
ใช่ครับคนคนจะคนจะมาแบบขอพรที่นี่แล้วก็จะมีคนเออแก้ปีชงมีอะไรอย่างเงี้ยครับนะ
อ๋อแค่ปีชง
อันนี้ก็คือคนจีนจะเรียกว่าตัวเหล่าเอี๊ยะ
อื
นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีเอ่องานเทศกาลต่างๆก็เริ่มมีเอ่อการพับกระดาษจีน
ม เริ่มแล้ว
นะครับนะแต่จริงๆถ้าเกิดจะพับกระดาษจีนให้ครบเนี่ยเราจะต้องไปลงเจล่งเข่ง
อา อา ใช่
นะครับล่งเข่งถือว่าเป็นที่เดียวที่ยังคง เอ่ออนุรักษ์เรื่องการพับกระดาษจีนนะคืรับแบบทุกรูปแบบของ
อ ม ใช่ ไม่ได้พับง่าย ๆนะคุณผู้ชม
เออ
ถ้าพับไม่ดีนี่คือหลุดแตกเลยนะ <chuckles> จากกระดาษเป็นแบบปึก
ใช่อะต้อง
ๆ อะ ต้องแบบค่อย
ใช่ครับใช่ฮะครับผม
ๆม้วนค่อย ๆค่อยๆ นะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมเจ็ดโมงยังไม่เจ็ดโมงนะ ประมาณแบบเจ็ดโมงอ่ะตีไปเจ็ดโมงถ้วนๆคือคนก็เริ่มคึกคักแล้วอันนี้คือเป็นวันธรรมดา แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์คือแบบต้องเดินเบียดอย่างนี้นะจ๊ะ
แดนเบียดครับ
คนเยอะ
นี่ฮะอ่าเห็นไหมครับนี่
ผักพื้นบ้าน
ผักพื้นบ้านครับ
ใบยอค่ะทุกคน
ที่บ้านที่บ้านปลูก อ่า
ใบยอห้าบาท
หาหาได้ยากไหมครับนะฮะที่อื่นนะครับ
โอ้โห
ที่นี่ห้าบาทสิบบาทยังมีอยู่
แล้วดู แล้วที่อาจารย์บอกว่าที่นี่คือ feel แม่ค้านั่งกับพื้นขายแบบนี้นะจ๊ะ
แบกแบกดิน
ใบอย่างนี้
เป็นอย่างนี้หาดูได้ยาก
ตอนอาจารย์ทานด้วยเด็กๆก็แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวสวนที่เขาขนผลผลิตของเขามาขาย
อ๋อ
อ่า
ปลูกเองขายเอง
อ่าสิ่งที่เราพลาดไม่ได้มาตลาดใต้ต้อง ก่อกล้วยครับ
ก่อกล้วยอ๋อ
อันนี้เจ้าเก่าแก่นะครับไอเฮียนะครับนะ
นี่ขายมากี่ปีแล้วคะเฮียสวัสดีค่ะ
รุ่นคุณแม่ด้วยกี่ปี
ก็ปีนี้ก็รวบยี่สิบหกครับ
โอ้โหเท่าอายุหนูเลย
<laughs>
แต่ว่า
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าประสบการณ์ก็คือเป็นการที่สมัยเราเด็กๆก็ตามแม่มาตั้งแต่เล็ก
อ
ก็เลยลึก๋ซึ้ง
อ ครูพักรักจำจนตอนนี้
ครับ
เนี่ยที่คุยเก่ง
คือเป็นเท่าแก่เองละ
หายาคุยเก่งเพราะลูกค้าไม่รู้เรื่อง
feel แรกเป็นไงความน่ารักของพ่อค้าแม่ขายที่นี่ทุกคนมาค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราต้องไปต่อนะครับนะ นะครับ มาตลาดใต้ ถ้าไม่ไม่มาร้านโกเล็ก
มาไม่ถึง
มาไม่ถึงครับเหตุผล
ทำไมร้านนี้ถึงเป็นไฮไลท์ที่ทุกคนต้องมาแวะ
เพราะว่าร้านโกเล็กเนี่ย อ่าเป็นพี่น้องกับโกเหน่งที่เชียงใหม่
อ้าวที่ทำเป็นไดโนเสาร์ทอด
ก็ ถูกต้องครับนี่ไงครับไดโนเสาร์นะครับจริงๆแล้วโกเหน่งเป็นคนตลาดใต้พิษณุโลก
นี่ไง อ้า
เขาไปได้มิชลินที่นู่น
ว ปรบมือบาโว
แล้วทำไมเราต้องไปที่นู่นล่ะครับ
เราอยู่ตลาดใต้ก็สามารถกินได้
เราตลาดใต้แล้วกินได้นะหรือว่าที่นี่นะครับนี่
มีแดงแต่ที่แต่ที่นี่เป็นหมี่ส้มสวัสดีค่ะอ๋อมีกะทิ
มีกะทิครับ มีกะทิเพราะว่าอาจจะต้องมีหมี่แล้วก็มีตัวน้ำกะทิครับ
อ๋อนี่นี่เขามีน้ำกะทิเขา
หาไม่ได้แล้ว
หายากนะไปค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปกินมัน
ที่กินอ่ะ สำหรับถ้าเป็นคนพิษณุโลกนะ
อ่ะฮะ
บีบก่อน
ต้องบีบ
บีบ
ต้องบีบก่อนอ่ะ
บีบให้มันแน่น
ต้องให้แน่นก่อน
ครับผม เอาไม้กลัดออกครับ
ไม่กัดออกครับ
แล้วก็ นะครับ แล้วก็กินครับเพราะบีบให้มันแน่นมันจะ
มันก็จะกินง่ายก็จะเป็นแบบแท่งๆ
เวลา มา ลองชิมดูครับ
ขออนุญาตช่างภาพตามสายตาด้วยนะคะ อืม หอมมากอาจารย์
หอมไหม
หอมจนนึกว่าเป็นเผือกอ่ะหอมอย่างนั้นอ่ะ
ตอนนี้ต้องผสมเผือกเพราะว่ามันเพราะว่าในช่วงฤดูกาลเนาะ
อืม
นะครับถ้ามันไม่มีมันต้องผสมนะครับแต่หากินได้ยากครับ
จริงจริง
และอย่างอันนี้เป็นนวัตกรรมเห็นไหม
อืม
เออภูมิปัญญา
ต้องบีบก่อนกิน
ต้องบีบก่อนกิน
ภาชนะที่เขาให้มามีประโยชน์ทุกอย่างจริงๆเขาถึงใส่ห่อใบตองมา
ใช่ครับ
มีร้านไหนเด็ดอีกอาจารย์
ปลาตะเพียน
ปลาต้มเค็ม
ต้มเค็มครับ
ไม่ต้องไปถึงแบบวัดไร่ขิงนครปฐมแถวนี้ก็มีให้กินได้อ้า
ไม่ต้องไม่ต้องที่นี่อร่อยมาก เจ็ดสิบกว่าปีใช่ฮะ
ดอนหวายอ้า
วันนี้คุณยายไม่มา
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
โอ้
เออ
คุณยายต้นตำรับคืออายุเก้าสิบอะทุกคนใครอยากกินแบบว่าปลาตะเพียนต้มเค็มรสชาติดั้งเดิมนะคะจากคุณยายที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นอายุเก้าสิบ
ใช่ครับแน่ คุณยายสมบูรณ์เนาะ
อ๋ออุ้ยดีจังดีจังน่าทานน่าทาน
นะครับแน่ ใช่
ไปค่ะไปต่อกัน
นี่เห็นไหมนี่ใคร
อันนี้อะไรคะอุ้ยข้าวต้มมัดอันเล็กมาก
ข้าวต้มมัดจิ๋ว
เรียกข้าวต้มมัดได้ไหมเพราะมันมัดมันไม่ได้มัดนะพี่ ข้าวต้มจิ๋วเนาะ
ข้าวต้มจิ๋ว
ขออนุญาตหยิบให้คุณผู้ชมดูหนึ่งอันค่ะ เรียกที่นี่ว่าข้าวต้มจิ๋วอันนี้ขายทุกวันใช่ไหมพี่
ขายทุกวัน
อ๋อทำไมพี่ทำเป็นจิ๋วๆแบบเนี้ย
อ๋อเมื่อก่อนอยู่สระบุรีแล้วมันมันไม่มีตอกมัด
อ๋อ
ก็เลยก็เลยวาง
อ๋อ
อ๋อ เกิดจากการไม่มีตอกมัดก็เลยทำวางๆแบบนี้แล้วก็ทำแบบพอดีคำ
ครับผม
เดี๋ยวกลับมาอุดหนุนค่ะอ่ะมีตรงไหนน่าสนใจต่อคะอาจารย์
ครับ เจ๊ตุ่มสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เจ๊ตุ่มปกติถ้าวันธรรมอ่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเจ๊ตุ่มจะขาย
สวัสดีค่ะ
ที่พลาดไม่ได้คือขนมแดกงา
ว้าว
อร่อยที่สุด
แต่วันนี้ไม่มีเสาร์อาทิตย์ค่อยมาขนมแดก
ใช่
คือต้นตำรับวันนี้ขายอะไรแทนคะกายศาสตร์
ใช่ ต้นตำรับ อร่อยเหมือนกันฮะ
อ่ะ
อร่อย
แดกงาไม่มีกายศาสตร์ไปก่อนจ้ะอร่อยเหมือนกัน confirm มาอุ้ย
อร่อยครับผม มีอาหารเจ
ดูเขาน่ากินทุกร้านเลยนะอาจารย์
นะครับ โอ้โห ที่นี่อ่าอุดมสมบูรณ์ครับ
อุดมมังสาหารมาขนมมาทุกวันคือน้ำหนักขึ้นแน่นอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ที่นี่ก็จะมีอ่าทั้งซาลาเปาเนาะนะครับ
อ๋อจอ
หอยจ้อปูนะครับนะ
อ๋อ
อร่อยมากนะครับนะ
มีจอน่าจะมีแฮกึนนะ <laughs> อ๋อมีใช่ไหมโอ้ยเลิศว่าไม่ได้
ใครกินก็มี มี นะครับ
มีทุกอย่าง
ไม่มาไม่ได้นะร้านนี้
ร้านนี้ทุกคนปักหมุดมีทุกอย่างแล้วแบบ
เห็นไหมครับนะ
ราคาดีเน้นความสดใหม่ค่ะฟักทองย่างแต่ไม่ย่างเป็นชิ้นย่างเป็นลูก
นี่นะครับ ทั้งลูก
ลูกจ้ะ
ย่างตอนตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่
ตีสาม
ตีสาม
พอฟักทองลูกค่อนข้างใหญ่กว่าย่างกว่าจะสุกอะทุกคนแล้วพอผ่าออกมาเนื้อเขานุ่มฟูละมุนแบบนี้เลยอะ
ปกติราคาขายเท่าไหร่ครับ
ยี่ยี่สิบ
ยี่สิบ
คิดดูสิกว่าเขาจะย่างหนึ่งลูกอะใช้เวลากี่ชั่วโมงสุกพี่
ก็เราสามชั่วโมงกว่า
สามชั่วโมง
ก็เนี่ย
<laughs>
อย่าต่อราคา
มา
โอ้จริงอย่าต่ออย่าต่อ
อย่าต่อป้านะ นะอย่าต่อนะ
แล้ว
ป้าป้าชอบแถม
แถมตลอดร้านนี้แถมตลอดด้วยความที่แบบ
<laughs> ป้าใจดี
โอ้จริงน่ารักมาอุดหนุนกัน
บอกว่าอยากอยากให้เขาชิมอยากให้เขารู้ว่าเออรสชาติ
เนาะ แล้วกินคือมีประโยชน์อิ่มท้องราคาก็ไม่แพงโอ้ย
โอ้ ค่ะใช่จ้ะ
เนื้อมันแน่น
จะมีกล้วยหักมุกด้วย
จริง
ใช
อ่า
โอ้กูมุกก็หาทานยากขอบคุณที่ทำอะไรดีๆให้แบบให้เราได้ทานกันไม่ต้องกลัวอ้วนนะคลีนก็แบบสายคลีนมาได้โอ้โห
่ ใช่ใช่ครับนะ
เบาหวานก็ได้เนี่ย
ใช่ครับ
นานเห็นไหมล่ะไปะ
ร้านเต้าหู้อาซัน
อ๋อเขาแตกต่างจากที่อื่นยังไงอาจารย์เต้าหู้ที่นี่
นะครับนะฮะ เต้าหู้ที่นี่เอ่อเป็นสูตรดั้งเดิมของ
ครับ
ยูนานใช่ไหมครับนะฮะอาซันเป็นคนยูนานใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
นะครับมาอยู่ที่นี่กี่ปีละ
สามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปี
ใช่
ว้าว
สูตรทั้งหมดเนี่ยเป็นสูตรจากจีนยูนานทั้งหมดเลยโดยเฉพาะเต้าหู้อ่อน
ครับ
โอ้โฮ
เต้าหู้อ่อนนะครับ
น่าทานมาก
ทำสดทุกวัน
ทุกวันครับ
เรา
ครับผม
เรายิ่งช่วงกินเจเนาะเขาต้องขายดีมากๆเลย
ใช่ครับ
น้ำเต้าหู้ก็อร่อยนะครับทุกอย่าง
อา จริงแล้วมีหลากหลาย
อร่อยมากนะครับ
อยากให้ทุกคนมาอุดหนุนกันรับรองอร่อยรสชาติดีอีกหนึ่งร้านประจำของอาจารย์เลยมากันต่อ
น้ำเต้าหู้ ไม่มาไม่ได้
อันนี้คือ ทำไมไม่มาไม่ได้ร้านนี้อาจารย์
ร้านเนี้ยขายมายาวนานกี่ปีแล้วครับเจโอสวัสดีครับเจโอขายมากี่ปีแล้ว
สวัสดีค่ะคุณพี่ ขายมากี่ปีแล้วคะโอ้โฮ
นะครับเต้าหู้ทอดนะครับ
เต้าหู้ทอด
นะฮะเสียงไม่ดังฟังไม่ชัดไม่ใช่เจไม่ใช่เจอุ
ร้านนี้เสียงดังฟังชัดแน่นอนอา
นะครับนะฮะ ไปตรงไหนก็
เต้าหู้ทอดถุงทอด
ถ้าเกิดหาไม่เจออ่ะ
รอฟังเสียงเจ๊เขา
ที่ร้านเปิดมากี่ปีแล้วนะครับ
นานค่ะตั้งแต่สร้างตลาดเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่เป็นอ่าเป็นไม้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ตั้งแต่รุ่นตาแล้วค่ะ
อ๋อ
นะครับเป็นตำรับยาแบบยาไทยลองเข้ามาดูนะฮะ
ดูสิดูสิ
อันนี้เขาอาจทำเป็นแคปซูลนะครับ
อ๋อเป็นยาไทยจริงๆอะ
ใช่ฮะ <coughs> เป็นยาไทย <coughs> ที่หาหาดูได้ยากแล้วที่อื่นไม่มีแล้วครับ
ยาอันนี้ยานัดไหมคะใช่ไหม <chuckles> ใช่ไหม
<coughs> ใช่ใช่ใช่
สมัยก่อนอะ
ครับ
ยาแบบโบราณโบราณยาลูกกลอนคือเยอะมากทุกคนบางยาคือเราเราไม่ได้เห็นเขานานแล้วอะ
ไม่ไม่ได้เห็นนานแล้วครับก็จะเจอที่เนี่ยฮะ
ยาหอมยาอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ใช่ครับ
แล้วเข้ามาด้านในคือหอมสมุนไพรจีนมากอะ
ใช่ฮะ
แล้วนี่เห็นไหมคู่กับร้านยาจีนคือลิ้นชักอันเนี้ยตอนเด็กๆอะต้องเราเห็นเขาแบบเออแล้วเสร็จนะยาเขาก็จะห่อในกระดาษอาห่อในกระดาษก็หิ้วแบบนี้โอ้น่า
หอมมากครับหอมมากหอมมาก นะครับ
รักๆยังมีเขาเรียกว่ามีความเป็นอยู่กลิ่นอายของคนเมื่อก่อนจริงๆอะที่ยังอนุรักษ์เอาไว้
กลิ่นอาย คือ ใช่ฮะ
สวัสดีค่ะอุ้ยดูเขาแต่งร้าน
สวัสดีครับน้องกิ๊กอันนี้เป็นเจ้าของคร
สวัสดีค่ะสัวัสดีค่ะนี่
บ อ่าน้องกิ๊กลองเล่าให้ฟังสิครับน้องกิ๊กร้านนี้เป็นแบบยังไงนะ
อ๋อที่ร้านเป็นซุปตุ๋นยาจีนค่ะจะเป็นตำรับจากที่บ้านค่ะ
อ๋อ
ใช่
เป็นลูกครึ่งอะไร
มาเป็นสิงคโปร์ค่ะ
อ๋อสิงคโปร์อุ้ยเลิศอ่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
ต่อยอดข้าวมันไก่ด้วยนะสิงคโปร์ข้าวมันไก่อร่อยบอกป้าว่าป้าขายสูตรหน่อย
<laughs> ไม่มีแรงแล้วเนาะไม่มีแรงแล้ว
<laughs> พี่ขอดูได้ไหมว่ามีเมนูอะไรบ้าง
เยอะมีเยอะ ได้ค่ะ
โอ้โห
จะมีน้อยหน่อยนะคะจะเป็นเตานี้นะคะ
ค่ะ ค่ะปึ๊บเปิดออกมา ว้าวแล้วก็ต้องนึ่งแบบนี้นะทุกคนอ่าเดี๋ยวเขาจะเปิดให้ดูเมนูไหนขายดีบ้างคะขายดีที่สุด ทุกเมนูอ๋อ
แล้วแต่ฤดูกาลค่ะถ้าช่วงหน้าฝนก็จะเป็นไก่ดำตุ๋นโสมค่ะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นไก่ดำ
เพราะว่าโสมมันมีฤทธิ์ร้อนค่ะจะช่วยอุ่นร่างกายจากข้างในมาข้างนอก
เห็นไหมล่ะไม่ต้องบินไปถึงสิงคโปร์ที่นี่ก็มีแบบอาหาร feel สิงคโปร์ให้กินกันนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นไก่ตุ๋นโสมนะคะ
ไก่ตุ๋นโสมว้าว
เป็นร้านที่แบบว่าเอ่อรุ่นอากงอาม่าเนี่ยก็คือเอ่อ มาจากเมืองจีนแล้วก็อ่าขายพวกอ่าของชำอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อเป็นร้านขายของชำมาก่อน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาขายพวกเอ่อเครื่องมงคลจีน
อ๋อ
นะครับแล้วก็ปรับมาเป็นร้านอาหารคือมันได้บรรยากาศของแบบเนี่ยชุมชุมชนชาวจีน
แล้วดูสิดูภาพต่างๆแบบตั้งแต่แบบเหล่าม่าเหล่ากงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะนี่เป็นแบบเออ
อาม่ากงเห็นหมดเลย
คือเขาเขาจัดแบบให้เห็นว่าเนี่ยคือความเป็นมาของมันเป็นยังไง
อ๋อ แต่งร้านสวยมาก
มีภาพไฟไหม้มีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เล่าเรื่องราวได้หมดเลย
เล่าเรื่องราวได้หมดเลยครับแล้วก็ตระกูลมาจากไหนใครเป็นใครอะไรเงี้ย
อือฮึอือ จากตลาดใต้นะคะข้ามฝั่งมาจะเห็นบรรยากาศริมแม่น้ำน่านยามเช้
ใช่ฮะ
ครับ
า
ใช่ครับ
อันนี้เป็นวิวหลักล้าน
อืม หลักล้านจริง
สวยงาม
มีไม่กี่เมืองนะครับที่อ่าเราจะมีอ่าหน้าบ้านเนี่ยเป็นเอ่อริมแม่น้ำ
ครับ
ใช่
ครับ
อันนี้ถือเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญ
แล้วเป็นน้ำที่ไหลผ่านกลางเมืองพิษณุโลก
อ่า
ใช่ครับ
แม่น้ำอาจารย์คะถ้าอยากคุณผู้ชมเนี่ยได้ชมรายการอยู่ทั่วทั้งประเทศถ้าอยากติดตามเรื่องเล่าเก่าๆของตลาดใต้ติดตามผลงานอาจารย์ได้ที่ไหนบ้างเพจเฟซบุ๊ก
อ่าจะมีเพจ Facebook ก็คือย่านเก่าเล่าเรื่องแต่ว่าตอนนี้เราทำอ่าอ่าเรื่องการระดมทุนนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นเพจย่านเก่า และอ่าย่านเก่าและชุมชน
อืม
นะครับนะฮะก็จะตามได้ในเพจนะครับและอีกช่องทางหนึ่งก็คืออ่า YouTube นะครับก็คือใช้อ่าชื่ออ่าย่านเก่าพิษณุโลกนี่แหละครับนะฮะก็จะเห็นว่าเอ่อผมจะเอาเรื่องราวต่างๆ เช่น ความทรงจำ
ค่ะ
ของวัยตั้งแต่ เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ อะไรเงี้ยเอามาเล่า
ครับ
ให้ท่านเล่าให้ฟัง
อ
ครับ
นะครับ
า
รู้สึกอาจารย์พานุอยู่ในนั้นด้วยไหม
ครับ ครับ
อยู่ด้วยนะครับ
ฟีลนี้บรรยากาศแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถเดินทางมาสัมผัสได้ทุกวันจะได้เห็นบรรยากาศเรียวๆแบบนี้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแวะเที่ยวแล้วนะคะ ครั้งต่อไปอ้อมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องรอนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ